สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Attapoll นะครับก็ มีการถอนมาใหม่นะรู้สึกว่าจะเพิ่มเป็นของ Skrill นะครับหลายคนเนี่ยก็ เริ่ม โหลด Skrill กันมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมน่าจะโดนแบนมั้ง ไอ ดี นี้นะครับก็เลย ทำอะไรไม่ได้เลยก็ค่อนข้างเซ็งเหมือนกันแต่ว่าจะมาอัปเดตให้ละกันนะครับ หลายคนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยผมก็เล่น PayPal นะตอนนี้เนี่ยก็มี Skrill มาใหม่นะครับถ้าใครยังไม่โดนแบนไม่โดนอะไรเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ ในส่วนของ Skrill เนี่ยเราก็สามารถพิมพ์โหลดได้นะ อขอดูนิดนึงอ่ะก็จะเป็นตัวสีม่วงๆตัวนี้นะครับ Skrill ซึ่งผมยังไม่ได้ศึกษานะ คือยังไม่ได้เข้าสายทำแบบสอบถามเหมือนแต่ก่อนนะครับก็ต้องขออภัยด้วย อ่ะสแกนลายนิ้วมือไปผ่านไหมเนี่ย อ่ะโอเคก็มาประมาณนี้นะครับ อันนี้มันมีอะไรบ้างมีของพวกบิตคอยน์ต่างๆนะการถอน withdraw นะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยผม ยังไม่แน่ใจนะ ถ้าใครเข้าไปกลุ่มโดมสองหนึ่งสามก็เขาจะมีสอนอยู่นะ วิธีการโอนเข้าบัญชีต่างๆผูกบัญชีอะไรพวกนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เข้าศึกษานะครับก็ขออภัยด้วยแต่ว่ามันก็ถอนได้ละ ซึ่งมันค่าธรรมเนียมเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะสมมติเราถอนห้าร้อยเนี่ยเราจะโดนค่าธรรมเนียมประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับก็ อ่ะก็เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าค่าธรรมเนียมมันจะแพงหน่อย ส่วน PayPal ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับ ก็เลยหลายคน อ่าไม่เห็นผมทำพวกอ่าหาเงินเข้า PayPal เท่าไหร่นะ เนี่ย PayPal มันก็โดนแบนไปแล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมก็รับแลกจากเงิน PayPal โอนเข้าธนาคารแต่ก่อนเนี่ยก็รับนะครับ แต่ว่าพอมีปัญหาก็อ่ะผ่านไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้เลย อ่ะโอเค อ่ามีอะไรอีกอ่ะ อืมก็น่าจะหมดละก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้นะครับ โอเคในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ